ในการเจือจางตัวอย่างไดลูทตัวอย่างนะคะ จะเริ่มต้นจากการ เอ่อชั่งน้ำตัวอย่าง เอาบีกเกอร์นะคะ มาวางบนเครื่องชั่ง กด tare ค่ะ ตัว T นะคะ จากนั้นก็เอาน้ำตัวอย่างใส่ลงไปแค่หนึ่งกรัมนะคะ หนึ่งกรัม ค่อยๆหยดค่ะ ค่อยๆหยดลงไปนะคะ ถ้าเกินเราต้องดูดออก อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เอาออกนิดนึงก็ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้ถัดมาค่ะ เราจะใช้น้ำตัวอย่างนะคะ เท อ๋อ โทษค่ะ ใช้น้ำเปล่าอะค่ะ เทลงไปให้ได้ สี่สิบห้ากรัม อันนี้ขอใช้ dropper แล้วกันเนาะ ค่อยๆดูด เพราะถ้าเกินเราต้องทำใหม่ ถ้าใครมีกระบอก ที่ฉีดน้ำอะค่ะ ก็บีบลงไปให้ได้ สี่สิบห้ากรัม แล้วใช้ dropper ค่อยๆหยดต่อ จริงๆตรงนี้ชั่งให้ได้ ห้าสิบ กรัมนะคะ เราต้องการ ห้าสิบ กรัม ใช้เวลาสักครู่หนึ่งเพื่อความแม่นยำนะคะ ถ้าเราเทลงไปเนี่ยมันจะเสียแล้วก็ต้องทำการ เอ่อ ไดลูทใหม่เลย ตอนนี้ สามสิบ แล้ว ต้องการอีก ยี่สิบ ค่ะ จะเห็นว่า หนึ่ง หลอดของเราก็ประมาณ สี่ กรัมนะคะ ใกล้แล้วนะคะ อันนี้ สี่สิบเอ็ด แล้ว อ่า สี่สิบห้า หยดลงไปให้ได้ ห้าสิบ เราเอา ห้าสิบ ค่ะ ห้าสิบ ค่อยๆหยดนะคะ อ่า ใกล้แล้วนะคะ ห้าสิบ กรัม โอเค ทีนี้ออกมา มาคนนิดนึงให้มันเข้ากันนะคะ จากนั้นก็ ดูขั้นตอนการวัดนะคะ ขั้นตอนการวัดเนี่ย รอบแรกเนี่ยมันจะเป็นการวัด บิกก่อน เราจะเอาน้ำตัวอย่างที่ไม่ได้เจือจางค่ะ เอาน้ำมะพร้าวเลยค่ะ อ่า หยดลงไป ในเซ็นเซอร์นะคะ ให้มันท่วมเซ็นเซอร์ อ่า ตอนนี้ท่วมเซ็นเซอร์แล้ว จากนั้นกดสตาร์ทค่ะ จะวัดค่า brix ตอนนี้ค่า brix คือ เจ็ดจุดเก้า ทีนี้เอาทิชชู่เหมือนเดิมค่ะ เช็ดออกนะคะ เช็ดเบาๆ ค่า brix เรา เจ็ดจุดเก้า นะคะ พอทิชชู่เช็ดออกแล้วก็ใช้น้ำตัวอย่างที่เจือจางนะคะเมื่อกี้ หยดลงไปแบบเมื่อกี้นะคะ หยดลงไปให้ท่วมเซ็นเซอร์ อ่า จากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ กด start นะคะ ตรงนี้มันจะเป็นค่ากดข้างล่าง อันนี้มันขึ้น เอช เอช เอส ก็คือมันสูงไป จะต้องทำการเจือจางอีกนะคะ